ก่อน นี่นะคะ หมาที่สถานธรรมนะคะ นั่งเรียบร้อยมากเลย เนี่ยปุ้ยฝ้ายนั่งลงก่อน ปุ้ยฝ้ายนั่ง อืม ปุ้ยฝ้ายนั่ง อันนี้หมาที่สถานธรรมนะคะ ไม่ได้เคยกินเนื้อสัตว์เลยเนี่ย กินแต่กินเจตลอด มีผลไม้ตลอดนะคะ โอเค วันนี้เราก็เขาทำตัวน่ารัก เราก็มาให้อาหารกันนะคะ ทุกคน อาหารคืออะไร แน่งแนงก็คือข้าวโพดนะคะ เอาปุ้ยฝ้าย อืม อืม เอากินสิ แม้เขาได้ชิ้นใหญ่กว่าก็ ไอ้นี่ ชิ้นเท่ากันเลยหักแบ่งครึ่งกัน กินเร็ว อืม เออ มาที่นี่เขา กินผลไม้เป็นชีวิตจิตใจนะคะ ที่นี่ทุกคนกินเจ หมาก็เลยต้องกินเจด้วยนะคะ แต่เขาก็มีความพอใจในการกินเจมากเลยค่ะ ดูความอร่อยอร่อยของเขานะคะ ปุ้ยฝ้ายก็กินอย่าง เมามันเลย ปุ้ยฝ้าย ปุ้ยฝ้าย อร่อยไหมปุ้ยฝ้าย โอ้โห ปุ้ยฝ้ายนี่กัดแบบ แกนอ่อนๆนี่กินหมดเลย อืม กินทุกเม็ดเลยค่ะ กินทุกเม็ด อื้อหือ หมามีมารยาทมาก หมาที่สถานธรรม กินกล้วยอย่างนี้ กินผลไม้อย่างนี้ค่ะ กินกล้วย กินข้าวโพด ตอนที่เขาเป็นหมาก็ให้เขากิน กินอาหารเจ เขาก็ชอบอาหารเจนะคะ ถ้าเกิดเขา ได้เกิดไปเป็นคนเนี่ย เขาก็จะ กรรมน้อยลงแล้ว นี่นะคะ อันนี้คือรอ นอนรออย่างสวยงามและนอบน้อม นะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือหมานอนรออย่างสวยงามและ เรียบร้อย โอ้ โห ดูไอ้อ้วนนะคะ ไอ้อ้วนกินแบบมีมารยาทมากเลย นอนกินด้วยนะคะ ทุกคน อืม กัดทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดเม็ดไหนหล่นมันก็กิน เม็ดไหนหล่นที่พื้นมันก็กินนะคะน่า อ่า อ้วนแซ่บบ่อ้วน อ้วน อ้วน อร่อยอร่อยมานะ อืม คุณนะคุณนะกินไม่เหลือเลยนะคะเนี่ยเม็ดไหนหล่นก็กิน ปุยฝ้ายกินเกลี้ยงเลยค่ะ ไม่เหลือเลยค่ะ ปุยฝ้ายกินไม่เหลือเลยค่ะกินเกลี้ยงเลย
Okay. Yeah.